สวัสดีครับน้องๆ เรามาดูการใช้บทเรียนกันเลยนะครับ การใช้บทเรียนก็ง่ายๆครับ เราก็มี user password แล้วใช่ไหมครับ พี่แจกไปให้แล้ว เราก็เข้าไปเลยอันนี้พี่สมมติขึ้นมานะครับ อันนี้เล่นๆตกลงเข้าไป นี่ครับ มันก็จะยินดีต้อนรับคุณ CCC นะครับ ถ้าชื่อของน้องๆไม่ตรงกับที่พี่แจกให้ก็สามารถเข้าไปแก้ไข ชื่อของตัวเองได้นะครับ ตรงคะแนนรวมสมาชิกนะครับ กดปึ๊บเข้ามา นี่นะครับ ก็จะเจอ ชื่อของตัวเองอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถแก้ไขได้นะครับ โดยที่ต้องมาคลิกนี่นะครับ แก้ไขข้อมูลส่วนตัว คลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะให้พิมพ์ ข้อมูลส่วนตัวที่ต้องการแก้ไขเข้าไปนะครับ username รหัสผ่าน อันนี้แก้ไขเราต้องจำให้ได้นะครับ ชื่อสกุล เพศ อายุ อีเมล ชั้น รูปภาพ เลือกใส่ให้หมดนะครับ ถ้าจะแก้ไข อันนี้พี่ไม่แก้ไขหรอก พี่กดกลับไป อันดับแรกนะครับ เข้าบทเรียนมา จะเป็นหน้านี้ใช่ไหมครับ มันจะยินดีต้อนรับคุณ CCC หรือยินดีต้อนรับชื่อของน้องๆ ให้น้องๆเข้าไปที่บททดสอบก่อนเรียนเลยนะครับ ปึ๊บ ก็จะเจอหน้าแบบนี้นะครับ บททดสอบก่อนเรียน ให้น้องๆอ่านคำชี้แจงนะครับ อ่านคำชี้แจงเสร็จแล้วก็เริ่มทำบทเรียนนะครับ มันจะขึ้น pop up ขึ้นมาน้องก็เลือกเลยนะครับ อันนี้พี่จะเอากอไก่ทั้งหมดนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการสาธิตนะครับ กอไก่ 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 กด เสร็จแล้วก็กดส่งคำตอบเลยครับ ส่งคำตอบแล้วมันก็จะบอกว่าคุณได้1คะแนนนะครับ แล้วเราก็ปิดไปนะครับ บททดสอบก่อนเรียน ทีนี้บททดสอบก่อนเรียนเสร็จแล้ว เมื่อน้องๆทำเสร็จแล้วนะครับเนี่ยครับ มันจะบอกว่าคุณทำบททดสอบก่อนเรียนแล้ว เข้าสู่บทเรียนนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่บทเรียนเลยนะครับ ปั๊บเข้าไป แล้วก็จะมาเป็นหน้าแบบนี้นะครับ คือหน้าบทเรียนนะครับ มีบทที่1 บทที่2 บทที่3 แล้วก็บทที่4นะครับ ให้น้องๆดูวิดีโอของแต่ละบทนะครับ ซึ่งเป็นการเรียน เรื่องการทำเว็บไซต์ด้วยโปรแกรม Dreamweaver นะครับ ดูจบเสร็จปุ๊บ น้องๆก็ต้องมาทำแบบฝึกหัดในแต่ละบทนะครับ ก็จะเลือกทำแบบฝึกหัด เสร็จแล้วก็เลือกไฟล์แล้วก็กดอัปโหลดไฟล์นะครับ ของแต่ละบทนะครับ มีบทที่2ก็มีบทที่3แล้วก็บทที่4นะครับ เมื่อทำเสร็จครบบท ที่4ทั้ง4บทแล้วนะครับ น้องๆให้น้องๆไปที่บททดสอบหลังเรียนนะครับ มาบททดสอบหลังเรียนนะครับ จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ เราก็อ่านคำชี้แจงเสร็จแล้วนะครับ ก็เริ่มทำแบบทดสอบหลังเรียนไปเลย อันนี้พี่จะกด กอไก่เหมือนกันนะครับเอางองูดีกว่า เมื่อกี้ กอไก่ไปละ งองูมาเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็ว งองู งองู งองูแล้วก็กดส่งคำตอบเลยนะครับ มันจะบอกว่าคุณทำได้2คะแนนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดออกไปนะครับปั๊บออกไปแล้วเราก็มาดูคะแนนของเรานะครับ เห็นไหมครับแบบทดสอบก่อนเรียนเราได้1คะแนน แบบทดสอบหลังเรียนเราได้2คะแนนนะครับ แล้วคะแนนงานชิ้นที่1ที่2ที่3เนี่ย พี่จะเป็นคนตรวจนะครับ หลังจากที่น้องๆส่งไปแล้วนะครับ น้องๆส่งตรงนี้นะครับ แล้วพี่ก็จะเป็นคนตรวจ แล้วก็จะให้คะแนนเองนะครับผม เมื่อน้องๆทำเสร็จแล้วนะครับ น้องก็กดออกจากระบบเลยนะครับ กดปึ๊บออกไป เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับสำหรับการใช้บทเรียน E-Learning เรื่องพื้นฐานการสร้างเว็บไซต์ด้วยโปรแกรม Dreamweaver นะครับ ยังไงนะครับก็อยากให้น้องๆช่วยกันศึกษานะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ ขอบคุณครับ